นี่คือปลาเก๋าอิ้วนะครับโอ้โหดูตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะ นี่เรามาที่กุ้งมาที่ปู โอ้ย วันนี้มากินกันที่มันดาเลย์นะครับนี่ เปี๊ยกมันดาเลย์เนี่ยอยู่นู่นอยู่นู่น ที่ร้าน
เฮียอันนี้วางไว้ค่ะไว้เช็ดเอาเปียก
อืม โอ้ โอ้ย อร่อยเลยเนี่ยดูเลยผมกินนี่นะ หมึกไข่นึ่งมะนาว แม่งสุดยอดเลยว่ะ อืม พริกไข่ปู ปูม้าเนี่ย